อังกฤษออเกรซ Channel
สูตรคูณแม่11 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10 110 11 11 121 11 12 132 ลองมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สูตรคูณแม่11 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10 110 11 11 121 11 12 132 ขอบคุณสำหรับรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ